สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปิดตำนานเจ๋งอัจฉริยะคิดเลขเร็วเสียชีวิตหลังป่วยหนักแม่เผยสุดเศร้าเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วัดยายดาหมู่ที่สิบสี่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีศพของนายนครสุขาอายุสามสิบห้าปีหรือเจ๋งหนุ่มอัจฉริยะคิดเลขเร็วหนุ่มตัวเล็กที่ดูเหมือนเด็กมัธยมโดยนางปราณีเอกอุดมอายุห้าสิบแปดปีแม่ของเจ๋งเปิดเผยว่านายนครได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมาด้วยโรคประจำตัวคือโรคลมชักและโรคไทรอยด์โดยก่อนเสียชีวิตได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลระยองกระทั่งได้พากลับมาพักฟื้นที่บ้านและเสียชีวิตที่บ้านตนรักและสงสารมากขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีสำหรับความสามารถของเจ๋งมารู้ตอนที่เจ๋งอายุแปดขวบขณะพาไปขายทุเรียนที่ตลาดพอดีไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขมาก็เลยให้เจ๋งคิดแต่ลูกค้าไม่มั่นใจจึงไปเอาเครื่องคิดเลขมาคิดปรากฏว่าตรงจนน่าทึ่งในความสามารถจึงรู้ว่าเป็นความสามารถพิเศษเคยไปแข่งคิดเลขเร็วก็ได้รางวัลมาและยังเล่นหมากฮอสเก่งจนยากที่จะมีใครชนะได้ตั้งแต่นั้นก็พยายามส่งให้เรียนจนถึงป ห้าแต่เนื่องจากโรคประจำตัวจึงต้องออกจากโรงเรียนนางปราณีกล่าวต่อว่าหลังจากนั้นนายนครก็มักจะเข้าไปอยู่ที่วัดและชอบพระเครื่องจึงมักจะออกไปที่ตลาดพระเครื่องในตัวเมืองระยองทุกวันซึ่งก็มีรายได้กลับมาโดยนายนครจะช่วยทางบ้านจ่ายค่าไฟทุกเดือนก็ภูมิใจในตัวลูกชายมากแม้ร่างกายจะไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็ทำให้ภูมิใจไม่เคยทำให้หนักใจเลยถ้าชนะมีจริงก็ขอให้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกและคงจะพบพ่อบนสวรรค์ซึ่งพ่อได้เสียชีวิตไปเมื่อตอนที่นายนครอายุสิบห้าปีสำหรับพิธีฌาปนกิจศพจะมีขึ้นเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่หนึ่งเมษายนนี้ด้านเพื่อนบ้านที่เดินทางมาร่วมงานศพต่างเสียดายความเป็นอัจฉริยะของนายนครต่างก็มาร่วมไว้อาลัยแด่นายนครเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็ไม่ลืมเอาเลขอายุของนายนครก็คือสามสิบห้าปีและเลขพ.ศ.เกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเลขท้ายตรงกับวันที่เสียชีวิตก็คือวันที่ยี่สิบเก้าไปเสี่ยงดวงสำหรับเจ๋งโด่งดังขึ้นในโลกโซเชียลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีการเผยแพร่คลิปของเจ๋งในตลาดพระกลางเมืองระยองเกี่ยวกับการคิดเลขเร็วไม่ว่าโจทย์จะยากแค่ไหนเจ๋งก็คิดคำตอบได้อย่างรวดเร็วจนกลายเป็นอัจฉริยะประจำตลาดไปเลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ